อานนท์ วันหน้าต่อไป แม้ผู้ใดจะสักการะบูชาเรา ด้วยเครื่องบูชามากมาย สูงค่าแค่ไหน ก็ไม่ชื่อว่าบูชาเราด้วยการบูชาอันยิ่ง อานนท์ ผู้ใดปฏิบัติตามธรรมอันชอบยิ่งนี้ ผู้นั้นจึงชื่อว่าได้สักการะบูชาเราด้วยการบูชาอันประเสริฐแล้ว อานนท์ เราจะปรินิพพานในคืนนี้แล้ว
พระพุทธองค์ อย่าได้ปรินิพพานที่เมืองเล็กๆอย่างกุสินารานี่เลย ขอพระพุทธองค์เสด็จไปปรินิพพานที่เมืองใหญ่ๆอย่างเมืองสาวัตถี โกสัมพีหรือเมืองพาราณสีเถิด เมืองเหล่านั้นมีกษัตริย์มีพราหมณ์ และคหบดีมากมาย ล้วนแต่ศรัทธาในพระพุทธองค์ทั้งนั้น
อานนท์ อย่าได้ตำหนิว่าเมืองกุสินารานี้เป็นเมืองเล็ก ในอดีตกาลเมืองนี้เป็นราชธานีที่ยิ่งใหญ่มั่งคั่ง พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ ผู้คนมากมาย เต็มไปด้วยเสียงเพลงกล่อม ประโคมทั้งกลางวันกลางคืน อีกประการหนึ่งถ้าเราไปปรินิพพานที่เมืองอื่น สุภัททปริพาชก ซึ่งเป็นนักบวชลัทธิอื่น ก็จะไม่ได้พบเรา ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ ประการสุดท้าย ถ้าเราไปปรินิพพานที่เมืองอื่น สงครามครั้งยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นเพราะเหตุแย่งสรีระธาตุของเรา แต่ในเมืองกุสินารานี้มีโทนพราหมณ์อยู่ จะได้ช่วยห้ามปรามระงับสงครามนั้น แล้วแจกสรีระธาตุของเราแก่กษัตริย์ที่มาจากเมืองต่างๆสงครามก็จะไม่เกิด